NIDA NIDA.
พี่น้องครับดูฟุตบอลกันบ้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือฟุตบอลไทยลีก1ซึ่งกำลังจะเปิดฤดูกาลในเร็วๆนี้แล้วครับในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ซึ่งนิด้าโพล เราทำโพลเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและไทยลีก1เป็นประจำทุกปี นะครับโดยส่วนใหญ่เราก็จะออกผลโพลประมาณ 1-2 อาทิตย์ก่อนที่จะเริ่มเปิดฤดูกาล ในขณะเดียวกันปีนี้ก็มีพิเศษนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจาก True Vision เสียลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปให้กับทางโมโนแม็ก แล้วท่านผู้ชมทั้งหลายปกติดูฟุตบอล นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยดูผ่าน ช่องทางไหนกันแน่ครับ นิด้าโพลไปทำโพลมาครับเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2025 ถึง 2026 นะครับและฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2568 ถึง 2569 ครับ คำถามแรกเราถามว่า ท่านได้ติดตามนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แค่ไหน ค้นพบว่าสูงสุดเลยนะครับ 55% ก็บอกไม่ติดตามเลย 35% ก็บอกติดตามเป็นครั้งคราวและอีก 8% ติดตามสม่ำเสมอ จากตรงนี้ครับถ้าเราดูให้ดีเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว คนติดตาม สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าสูงทีเดียวนะครับเพราะรวมกันครับว่าติดตามเป็นครั้งเป็นคราวกับติดตามสม่ำเสมอเนี่ย รวมแล้วมีถึง 44% ครับ ถือว่าสูงทีเดียวแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ติดตามเลยทีนี้ กลุ่มคนที่บอกว่า นะครับติดตามเป็นครั้งคราวกับสม่ำเสมอมากกว่าไม่ติดตามเลยเป็นคนกลุ่มไหนครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกรุงเทพคนภาคกลางนะครับ ผู้ชายครับ แล้วก็คนที่จบการศึกษาตั้งแต่อนุปริญญาตรีขึ้นไปก็คือพูดง่ายๆคือเด็กมหาวิทยาลัยซะส่วนใหญ่จนถึงจบปริญญาตรีไปนะครับและที่สำคัญครับ ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐและพนักงานบริษัทเอกชนคือกลุ่มคนที่ติดตามมากกว่าไม่ติดตาม คำถามถัดมาครับเราถามว่าแล้วท่านชอบทีมไหนล่ะ ส่วนใหญ่จะมีคนชอบพูดเสมอครับว่า คนไทยเนี่ย ชอบเชียร์ทีมที่เป็นแชมป์ แน่นอนครับตั้งแต่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์คะแนนพุ่งขึ้นมาทันทีเลยครับปัจจุบันขึ้นมาถึง 42% ครับ มากกว่าการสำรวจเมื่อปีที่แล้วถึง 8% ลิเวอร์พูลนะครับเมื่อประมาณปี 59% จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ค่อยไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน 42% ครับของคนไทยที่ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็น FC ให้กับทีมลิเวอร์พูลถัดมาครับอันดับ 2 ครับ ทีมคู่แข่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 22% ลดลงจากครั้งก่อนถึง 8% อาจจะเกิดจากผลงานก็ได้แต่การมาอันดับ 2 ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับแม้ว่าผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับอันดับ3นะครับก็เป็นเชลซี 10% อันดับ4นะครับเป็นอาร์เซนอล 8% นะครับแล้วก็อันดับ 5 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก 3% เราขอพูดถึงแค่ 5 อันดับก่อนแล้วกันนะครับถัดมาครับเราไปถามเลยว่าที่บ้านท่านเนี่ย ท่านติดตั้ง True Vision เนี่ย นะครับเพื่อดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่ นะครับนะ 71% ครับไม่ติดตั้ง เราถามเฉพาะคนที่ติดตามฟุตบอลนะ ที่ดูคนติดตามฟุตบอลน่ะ 71% ไม่ติดตั้ง True Vision ดูฟุตบอล มีคนถามผมเยอะมากเลย ถ้าเขาไม่ติดตั้งแล้วเนี่ย เขาดูผ่านช่องทางไหนล่ะ อันนี้เราก็รู้กันอยู่เขาเรียกว่านะครับภาษาเราเขาเรียกว่าช่องทางธรรมชาติพูดง่ายๆคือไอ้เว็บเถื่อนนี่แหละ นะครับซึ่งโอเคที่ผ่านมานะครับทาง True ก็คงต้องพยายามหาทางไล่จี้กำจัดไอ้เว็บเถื่อนเหล่านี้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะมันมีกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับถัดมาครับ 14% ครับของคนติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดตั้ง True Vision เพื่อรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้ก็เป็นพวกผมแบบเดียวกันผมติดตั้งเพื่อดูฟุตบอลโดยเฉพาะนะครับ 11% ครับนะครับติดตั้ง แต่ไม่ได้เพื่อดูฟุตบอลครับแต่ตัวเองเป็นแฟนบอลนะแต่เวลาดูบอลเนี่ยไปดูที่อื่น แต่ติดตั้งไว้ที่บ้านนะครับอีกประมาณ 11% คำถามถัดมาครับ True Vision เนี่ยเสียลิขสิทธิ์ ไปให้กับ Monomax ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเริ่มฤดูกาลวันที่ 16 สิงหาเนี่ย ท่านที่ติด True Vision เนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรเราถามว่าคนที่ติด True Vision แล้วก็ติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ค้นพบว่า 65% ครับบอกว่าจะใช้ True ต่อไป นะครับและก็ไม่สมัครดูฟุตบอลผ่าน Monomax แสดงว่าท่านหาช่องทางดูทางอื่นนะครับในขณะที่ 27% บอกใช้ True ครับแต่ก็จะสมัคร Monomax เพิ่มด้วยเหมือนผมเนี่ย นะพอผมรู้ว่า True เสียลิขสิทธิ์ปั๊บผมรีบวิ่งไปหาไอ้ Monomax Stick มาติดเลยครับเพราะว่าขาดไม่ได้ยังไงก็ต้องดูนะครับในขณะที่ 5% บอกจะยกเลิก True ครับเลิกไปเลย True แล้วไปสมัคร Monomax แทนนะครับในขณะที่อีก 1% บอกยกเลิก True แล้วก็ไม่สมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับจากข้อตรงนี้เราจะเห็นอย่างหนึ่งว่า จริงๆ True แม้ว่าจะเสียลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปนะครับยังคงรักษาฐานลูกค้า นะครับในกลุ่มนี้นะกลุ่มคนที่ชอบดูบอลนะ ได้ถึงรวมแล้วนะครับได้ถึงประมาณ 92% อย่าติดตั้ง True ต่อ ในขณะถ้าเรามองย้อนมาทางธุรกิจในเชิงของ Monomax Monomax ได้อะไรบ้างไหมได้คนจาก True ไหมได้ครับนะครับก็มีถึง 27% ครับที่บอกว่าเป็นลูกค้า True แต่จะเพิ่มเป็น Monomax ที่บ้านเหมือนผมเนี่ยผมเป็นหนึ่งใน 27% ตรงเนี้ย นะครับนะในอีก 5% ครับอันนี้คือตัดขาด True เลยแล้วบอกมาติดตั้ง Monomax ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่า Monomax ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นไหมจากกลุ่มคนที่เคยเป็นฐานเก่าของ True ก็ค้นพบว่าสามารถเพิ่มขึ้นได้อยู่ถึงประมาณ 32% ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับที่สามารถดึงลูกค้ามาได้ขนาดนี้นะครับแม้ว่าบางส่วนเขาเป็นการติดเพิ่มไม่ใช่ยกเลิก True ข้อถัดมาครับเราถามกับคนที่ไม่ได้ติดตั้ง True แต่ท่านดูบอลท่านจะตัดสินใจอย่างไร ในกรณีที่ Monomax ได้รับลิขสิทธิ์ไป จะติดตั้งโมโนแม็กไหม 81% ครับบอกจะไม่ติดตั้งโมโนแม็กเพื่อติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ถามว่าเขายังจะดูบอลต่อไหมเขาดูแน่นอนครับ แต่ผมเชื่อว่าเขาหาช่องทางอื่นในการดูไม่รู้นะดูบ้านเพื่อนนะครับดูตามคาเฟ่นะครับหรือไม่รู้ที่เราเรียกอย่างคือ ก็คือไอ้ช่องทางธรรมชาตินะครับไอ้เว็บที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งหลายอะนะครับนะ ถัดมาครับ 12% ครับอยู่ระหว่างการตัดสินใจอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวนะครับซึ่งโมโนแม็กควรจะเอาไปคิด มี 12% กำลังอยู่ระหว่าง 12% ของคนที่ติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ไม่ได้ติดตั้งทรูไว้ที่บ้าน เขาอยู่ระหว่างการตัดสินใจเขาว่าจะเอาอย่างไรดีถ้าสามารถไปโน้มน้าวใจเขาได้คุณจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น อีกจำนวนหนึ่ง ในขณะที่ 2% ครับ สมัครแล้วผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับนะแต่ผมไม่ใช่ตรงนี้นะเพราะผมเป็นพวกติดทรูไว้เหมือนเดิมนะครับผมมีทรูอยู่แล้ว 2% ครับบอกสมัครแล้วครับ ในขณะที่อีก 2% บอกว่าจะติดตั้งอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ในเชิงธุรกิจผมก็คิดว่าทั้ง True นะครับและ Monomax ควรจะนำไปพิจารณานะครับเพราะ True เนี่ยก็แน่นอนต้องขอขอบคุณ True ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ผมได้ดูบอลมาโดยตลอดนะครับแล้วไม่เคยติดขัดนะครับระบบของ True ใช้ได้เยี่ยมทีเดียวนะครับ Monomax เดี๋ยวเราก็ได้ทดสอบกันว่า Monomax เนี่ยการดำเนินการการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะเป็นอย่างไร จะ smooth เหมือนอย่างที่ True เคยทำหรือเปล่าจะสะดวกจะง่ายดายหรือเปล่าแต่ผมเคยเข้าไปดูแล้วนะเป็นฟุตบอลก่อนการเปิดฤดูกาลก็ดูก็สนุกดีนะครับก็เข้าไปดูง่ายไม่ยากอะไรเลยนะครับนะ ถัดมาครับเรากลับมาดูที่ฟุตบอลไทยบ้าง ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับปีนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อยาวมากเลยนะครับเขาเรียกฟุตบอลอะไรนะBYD Sealion 6 League One นะครับชื่อก็คือเขาเปลี่ยนสปอนเซอร์นะครับนะก็เป็นฟุตบอลไทยลีก1ประจำฤดูกาล 2568 ถึง 2569 นะครับถามว่าคุณติดตามไหมนะครับก็ค้นพบว่า ไม่ติดตามเลย 56 ติดตามเป็นครั้งคราว 38 ติดตามสม่ำเสมออีก 4 รวมแล้วคนที่ติดตามนี่ก็ 42% ก็ถือคะแนนก็ไล่ๆเลี่ยกันกับคนที่ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนะคนสำหรับคนที่ติดตามมากกว่าไม่ติดตามแน่นอนครับผู้ชายครับ ผู้ชายนะครับเป็นกลุ่มคนที่ติดตามฟุตบอลมากกว่าไม่ติดตามฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มของเจ้าหน้าที่รัฐครับ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะชอบดูบอลนะครับกลับถึงบ้านไม่มีอะไรทำก็นั่งดูบอลดีกว่านะครับพอถามถัดมาครับว่า ท่านชอบทีมใดเป็นพิเศษหรือเปล่าในไทยลีกหนึ่งโอ้โห ทีมที่ไม่เคยพลาดเลยครับมาที่หนึ่งตลอดครับทุกปีจนถึงวันนี้ตั้งแต่เก็บข้อมูลแบบไล่ไปถอยตั้งแต่ปี59ก็ได้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาตลอดครับปีนี้มาที่ 34% อันดับหนึ่งเหมือนเดิมแม้ว่าจะลงมาถึง 5% ก็ตาม ส่วนทีมที่น่าสนใจคือทีมนี้ครับการท่าเรือครับได้ 16% เพิ่มขึ้นถึง 7% การท่าเรือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากตั้งแต่สมัยยุคมาดามแป้งเข้ามาคุมการท่าเรือผมสังเกตเห็นคะแนนของ FC ครับค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจาก 59 ซึ่งแทบจะไม่มีคะแนนเลยนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับปัจจุบันสามารถขึ้นมาถึง 16% เมืองทองเคยเป็นทีมที่อยู่อันดับเลข 2 ตัวตลอดนะครับแล้วแฟนคลับระดับ 10 ขึ้นนะครับตอนนี้เหลือแค่ 8% นะครับปทุม 4% ชลบุรีน่าสนใจครับไม่ว่าจะตก ไปอยู่ลีกอื่นแล้วไปอยู่ลีกไทยลีก2แล้วแล้วพยายามกลับขึ้นมาไทยลีก1ได้ แฟนคลับเขามั่นคงมากครับอยู่ประมาณ 3-4% ไม่ค่อยไปไหนครับอยู่กับที่แสดงว่าผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นคนชลบุรีทั้งหลายที่อยู่ในชลบุรีเองหรือกระจายอยู่ทั่วประเทศครับ โดยสรุปครับของโพลนี้นะครับเราค้นพบว่า คนไทยชอบฟุตบอลนะครับเกือบครึ่งประเทศติดตามทั้งฟุตบอลไทยลีกและติดตามทั้งฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษ นะครับแน่นอน พรีเมียร์ลีกอังกฤษเราต้องยกให้กับลิเวอร์พูลซึ่งผลงานดีมากทำให้แฟนคลับเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยจนถึงเกือบ 50% แล้วตอนนี้ทะลุถึง 42% นะครับในขณะเดียวกันนะครับในไทยลีก 1 บุรีรัมย์ครับ ก็ยังคงครองใจมหาชนอยู่ดีตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับก็ยังคงเป็นเรียกว่าอันดับหนึ่งมาตลอดแต่ปีนี้ช่วยกันเชียร์ทีมด้วยนะครับทีมจากบ้านผมเองทีมเมืองกาญจน์นะครับพลังการ FC ครับช่วยเชียร์หน่อยนะครับจะได้อยู่รอดได้ในไทยลีก1นะครับในขณะที่ในเชิงธุรกิจนะครับทรูก็ถือว่าไม่ได้เสียฐานลูกค้าไปเท่าไหร่นักไม่จะเสียเรื่องสิทธิฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปก็ตามนะครับก็ยังรักษาฐานลูกค้าไว้ได้พอสมควรทีเดียวก็คือเกือบทั้งหมดนะครับในขณะที่โมโนแม็กก็อยู่เพิ่งเริ่มต้นเปิดฤดูกาลก็เริ่ม ได้ลูกค้ามาจากทรูจำนวนหนึ่งแล้วเช่นเดียวกันนะครับโดยสรุปก็ตามนี้นะครับก็ 16 สิงหานี้ เราจะเริ่มเชียร์ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันแล้วครับใครชอบทีมใดก็ว่ากันไปตามนั้น นะครับว่างๆก็อย่าลืมเชียร์ลิเวอร์พูลกับพลังการ FC นะครับขอบคุณมากครับ
Nida, Nida.